หากงานวัดในประเทศไทย มีลิเกเป็นส่วนหนึ่งของงาน มีมวยวัดเป็นที่ดึงดูดผู้คน งิ้วก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างไปกับลิเก ที่แทบทุกศาลเจ้าในไทย ล้วนแล้วแต่มักจะมีการแสดงงิ้วในช่วงวันเฉลิมฉลองตามเทศกาลสำคัญๆในปฏิทิน หนึ่งในศิลปะการแสดงที่พบเห็นมาอย่างยาวนานกับวัฒนธรรมชาวจีนในประเทศไทยมาโดยตลอด งิ้วเป็นการแสดงที่มีสถานะวัฒนธรรมชั้นสูง มักจะแสดงในราชสำนักตามรากเหง้าดั้งเดิมในประเทศจีน ก่อนจะแพร่ขยายออกมาให้ประชาชนทั่วไปได้ชม และงิ้วถูกนำเข้ามาในประเทศไทยในช่วงสมัยรัชกาลที่ 2 ในปีพ.ศ. 2367 โดยคณะแรกนั้นมีชื่อว่างิ้วรั่นทัน หรือไซฉิน ก่อนที่จะมาเฟื่องฟูมากๆในช่วงยุคสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงขั้นชาวจีนในไทย นิยมว่าจ้างงิ้วจากจีนมาแสดงในงานประจำปีอยู่เป็นประจำนักแสดงงิ้วส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นชีวิตจากการใกล้ชิดกับคณะแสดงงิ้วหรือพ่อแม่นำตัวมาฝากไว้ แต่ด้วยหลากหลายเหตุผลก็หนีไม่พ้นเหตุผลหลักก็คือฐานะการเงินและความจำเป็นที่ต้องออกไปหาเงินเลี้ยงครอบครัว และไม่สามารถหาใครมาช่วยดูแลลูกหลานได้ เด็กงิ้วหลายคนจึงมีโรงงิ้วเป็นบ้านหลังที่สอง ใช้ชีวิตกิน นอน เรียน อยู่ที่โรงงิ้ว การแต่งหน้าของนักแสดงงิ้วจะมีโทนสีสันและเส้นสายที่ชัดเจนเพื่อเชื่อมโยงกับบทของตัวละครแต่ละตัวเช่น สีแดงแสดงถึงตัวละครที่กล้าหาญซื่อสัตย์ สีดำจะแสดงถึงความซื่อตรง ฉลาด สีขาวแทนความหมายในเชิงลบเป็นส่วนใหญ่ การเริ่มต้นฝึกเรียนรู้การแสดงงิ้วจะเริ่มตั้งแต่เด็กทั้งการแต่งตัว การพูด การเดิน ซึ่งในการฝึกจะมีกฎระเบียบค่อนข้างชัดเจนและเข้มงวดจนมีเรื่องเล่าติดตลกกันว่า นักแสดงงิ้วถ้าได้เป็นแล้วก็เป็นไปจนวันตาย ต่อให้ออกไปทำอาชีพอื่น หากได้ยินเสียงรัวกลอง มือไม้มันก็ออกไปเองแล้วตลอด 10 ปีที่ผ่านมา การแสดงงิ้วมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงเรื่องราวตามยุคสมัย จากเดิมทีที่แสดงเรื่องราวตามความเชื่อ เรื่องเล่าตามรูปแบบจีน ใช้ภาษาจีน ก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องราว ให้เรื่องราวทันยุคทันสมัยมากขึ้น มีหลายคณะที่เปลี่ยนมาใช้ภาษาไทยในการแสดงมากขึ้น เพื่อรักษาฐานผู้ชมไว้ให้ได้มากที่สุด จากหลักพันเหลือหลักร้อย จากหลักร้อยเหลือหลักสิบ ซ้ำด้วยผลกระทบจากพิษการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่หนักหน่วง การแสดงแต่ละครั้งจะต้องอาศัยผู้ชมเป็นหลัก การระบาดทำให้ไม่มีรายได้เข้ามา บวกกับปัญหาการหาคนรุ่นใหม่ที่จะมารับช่วงสืบทอดนาฏศิลป์โบราณที่กำลังจะเลือนหายไป และอาจจะเหลือเพียงแค่ความทรงจำก็เป็นไปได้ หากการแสดงโขน ลิเก โนรา เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวไทย งิ้วก็ไม่ต่างจากการแสดงประเภทอื่น ที่ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของนักแสดง เจ้าของคณะหรือศาลเจ้า แต่เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน และมันคงน่าเสียดายหากวัฒนธรรมเหล่านี้ไม่ถูกสืบสานต่อ ถ้ามันจะหายไปคงน่าเสียดาย แต่อย่างน้อยจะพยายามยื้อให้มากที่สุด ถึงจะหาผู้มาสืบทอดยาก แต่ก็จะยังทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทำไม่ไหว